น้องรู้ไหม ประกันมีประโยชน์ยังไง
หนูขอร้องกลอนเกี่ยวกับประกัน มีดีหลายด้าน ฟังดู ยามเจ็บยามป่วย ยังช่วยอุ้มชู เราไม่อดสู้โศกสัน ประกันทั้งบ้าน ประกันทั้งรถ รับประกันหมดเชื่อไหม ทำแล้วไม่ผิด ชีวิตปลอดภัย ประกันเอาไว้ไม่หวั่น เดี๋ยวนี้ไม่แพง ผลตอบแทนดีพอ หนูยังให้พ่อทำเลย อย่ามัวชักช้า นิ่งเฉย ทำกันเสียเลยทุกท่าน เพราะยามดวงดับ หรือดวงไม่ดี เราก็ยังมี ประกัน
แล้วยายรู้ไหมว่ามันสำคัญยังไง
ผมขอร้องกล่าว เล่าเรื่องประกัน มีความสำคัญนะครับ จะขอปราศัยร้องให้ท่านทราบ ฟังผมร้องขับเอ่ยขาน ถ้าทำประกัน ไม่ต้องหวั่นเกรง รับรองว่าเจ๋งถูกใจ จะไม่สูญเปล่า ชีวิตบั้นปลาย มีเงินไว้ให้ลูกหลาน เดี๋ยวนี้มีเยอะบริษัทใหญ่ๆ มาประกันภัยชีวิต ไม่ต้องดูไกลเอาไกลๆสักนิด คือฌาปนกิจหมู่บ้าน ประกันดีมากอยากให้ท่านทำ เพราะมันมีความสำคัญ